อ้าว พี่น้องเอ้ย ผู้ทางเจ้าของเฮือนเพิ่นกะแยงเลยอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ทางบ่าวสิงห์ โธ่ อีกแผ่นหนึ่งพอดีปั๊บฮอดพุ้นเลยพี่น้องเอ้ย ทางนี้ก็ใส่แล้วแล้วเนาะ แล้วก็ทางนี้ก็อีกแผ่นหนึ่ง สองแผ่นอยู่ลุ่มพี้ก็พอดีแล้ว ฝนมาแล้ว ฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ย งามงามงาม ทางแจนี่ ทางเบื้องนี้ก็แล้วแล้วพี่น้องเอ้ย ทางเบื้องนี้ก็แล้วเลยเด้อพี่น้องเด้อ งามหลาย งามหลายเนาะ เอา ตอนนี้ทางช่างเพิ่นกะขึ้นผาได้ โอ้ เลยเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ เลยคือเลยเนาะ สิฮอดทวนแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย ถือว่ารวดเร็ว โต้ พี่น้องเอ้ย ข้างนี้ก็ใกล้สิแล้วแล้วเนาะ ใส่ข้างนี้แล้วปุ๊บแล้วก็มาต่อทางหลังนี้บาดนี้ กำลังวัดกำลังขีดอยู่พี่น้องเอ้ย ทางช่างเพิ่นกะ ว่าสิงกะลาวหาเก็บเศษเนาะ ไม้เศษตอกพี่น้องเอ้ย เห็นตกแถวนี้ลาวเก็บไว้โลดพี่น้องเอ้ย <laughs> ตัวเป็นแผ่นก็เก็บไว้เรียงไว้ได้บ่สิง เก็บเรียงชั้นไว้ <coughs> ไว้เฮ็ดตั่งเนาะ ไว้เฮ็ดตั่งนั่งพี่น้องเอ้ย พอได้นั่งอยู่ได้นี่เนาะ มาลำเบิ่งได้ทางช่างกันเนาะ <laughs> เป็นได้ช่าง
งามหรือบ่
อ๋อ มันลงมาลำเบิ่งเนาะ <laughs> งามงาม เนียบเลยเนาะ ป่องเยี่ยมกับพอดีงาม ป่องเยี่ยมกับพี่น้องเอ้ยเนาะ พอดีเข้ากับเพื่อนเลย
เพื่อนน้อย ป่องเยี่ยมน้อย
<laughs> พอดีงามเลยเนาะ ป่องเยี่ยมกับพอดีงามพี่น้องเอ้ย สิ่งเราก็หาเก็บไม้เก็บตอกอยู่แถวนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ฝนสิมาอีกบ่ มื้อนี้คือมืดแท้เนาะ อันนี้จะเป็นหม่องขึ้นคันไดพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อบ่สิงเด้อ โอ้ย กินแล้วบ่ข้าว
แลงพุ้นแหละ
ตอนแลงพุ้น เอาแหละ ตอนเที่ยงเด้จ้ะ
เที่ยงกิน บ่กิน
ตอนเที่ยงบ่กิน เป็นไงคือบ่กิน
ตอนแลงเทื่อเดียว
ให้กินตอนแลงเทื่อเดียว
ว่าตอนเช้ากินเลย
อ๋อ ตอนเช้ากินแล้ว ตอนเที่ยงบ่กิน เอาแล้ว <laughs> มันก็บ่เปลืองแล้วจ้ะแบบนี้
ตอนแลงเทื่อเดียว
ถ้ากินตอนแลงแล้วนอนเลย เออ เราบ่กินข้าวหลายเทื่อต้นนี่พี่น้องเอ้ย ตึกถามตะกี้ยังตึกแล้ว ถ้ากินมื้อละเทื่อ <laughs> เดี๋ยวนี้แล้วกำลังกินสองเทื่อ เนาะ
กินข้าวมื้อละเทื่อเป็นกรรมฐานได้
<laughs>
หายโตแวบมา มาตายไปทางใดอีกแล้ววะ กินข้าวคาบเดียวยังเป็นของกรรมฐาน
<laughs> จำศีลเนาะ เปิดหมอลำฟังอ่อมๆ อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ เออ ได้เรื่องอยู่เด้อว่าสิ่ง เสียงเพลงอ่อมๆ อยู่ ได้ยินเสียงวิทยุ วิทยุที่คิดฮอด คืออยากคือยามตะกี้ ตะกี้ช่ำเนาะ <laughs> ฟังวิทยุนี่นะ มันแบบย้อนยุคอะไรแบบนี้นะ ฟังไปฟังมาคืออยากค่อยๆ แบบใดแบบหนึ่งเนาะ <laughs> เนาะ
มีความหลัง
เออ แบบนึกแบบว่า เออ หั่นนะ ที่แท้เพลงโทรศัพท์กับเปิดฟังกับแบบเดียวกันอยู่ แต่ว่ามันเปิดวิทยุมันก็ต่างกันโลดน่ะนะ ฟีลมันต่างกันโลดเนาะ <laughs> เออ มันคนละฟีลโลดไหน เออ วิทยุกับอันว่าโทรศัพท์นี่ก็ได้
แต่ว่ามีวิทยุนี่ป๊าโทรโลดได้
โอ้ มันสุดยอดโลดแล้วตะกี้น่ะ
ได้บาท
เออ
เทปรถถีบ โอ้ ผู้ใดมีรถถีบนี่ผู้สาวบ่ได้อึดอีก
<laughs> ก็ม่วน ม่วนไปอีกแบบหนึ่งเนาะ เออ
มันยังแลกงัว
ม่วนไปอีกแบบหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ
สามลักยังแลกงัว
เออ บ่าวจิตโทรมาอย่างนี้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวรับสายบ่าวจิตก่อน เอาพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะให้บ่าวสิงห์เพิ่นเมี้ยนสังกะสี ดึงสังกะสีเข้ามาก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ หากมื้ออื่นนี่ก็ว่าช่างเจาะน้ำเพิ่นมานี่ก็เจาะหม่องใดเด้ ต้อง หรือว่าเฮาเข้าทางใด อันพ่อ สมมุติว่าเฮาให้ช่างเพิ่นเข้ามาเจาะน้ำนี่ เข้านี่ก็ เข้านี่รถได้เนาะ ต้องเอาอีกแล้ว ออกลักหนึ่งเนาะ ก้นลักหนึ่งแล้วก็เวไปเนาะ แล้วก็ฝังคืนเนาะ <coughs> จังบ่ได้ตัดอีก เอาไม้ เอาไม้นี่ บ่ฮ้องก็ได้ดอกวะเนาะ พี่น้องเอ้ย มันหามยากแน่เนาะบ่สิ ได้บ่ หามได้บ่ แก่มานี่ได้บ่
ตัวนี้บ่
เออ แก่สังกะสี ฮะ
มันล้มนั่นนี่ก็ไปขึ้นพุ้นก็ได้
ขึ้นพุ้นมาขึ้นพี้บ่
มันจะบ่ได้มาก
แนวจะหาวิธีเอาอะแหละเนาะ
เปลี่ยนไปทางใดก็
<laughs> พี่น้องเอ้ย เพราะว่ารถถังน้ำมามื้อน่ะ
สิมานี่นี่บ่
ฮะ ฮะ
สิมาเบิ่งบ่รู้
บ่ ยังบ่ทันมาดอก เพิ่นว่า อันนี้แหละ เขาว่ามันก็สิบ่ได้เมี้ยนคือเก่า
มื้อใดเขาสิมา
มื้ออื่น
โอ้ย บ่ยาก อันนี้ก็คนหนี เขามาที่คนดอก
เออ
สีดำตัวนี้ มื้ออื่นผู้มาก็ได้ แล้วเขาก็คนเข้ามานี่บาดนี้ พาเสลอกเสล่า เฮาไม่มาฮอด เฮาคนมานี้ ทางเบียร์ก็เฮาเมี้ยนนี่ เฮาเมี้ยนตารางได้
โทรศัพท์ไผ ของช่างบ่
ได้
ตารางก็มี
โทรศัพท์วิทยุบ่
ว่าสมมุติว่าคันเขาเข้ามาก็ตัวนี้ก็
เออ มื้ออื่นสิเมี้ยนดอก บ่ยากดอก
อันเฮาแอ้มมันก็จะ
เออ เฮาแอ้มแมลงนี่กะ
บ่เบิดเฮาก็เอาสอดขึ้นเทิงนี่ก่อนก็ได้
เออ บัดละเฮาก็เอาขึ้นแม่นละเทิงเฮือนนี่ก็ได้ แต่เข้ามาเฮาก็มื้ออื่นเมี้ยนได้อยู่ เมี้ยนให้ดอก
มาคือเก่าแล้ว เฮาคาเฮ็ดเวียก ไผสิดูดน้ำให้ มีจักเข้ามาไผอยู่
เพราะก็น้ำก็ โอ้ยเนาะ
มันก็บ่ได้เฮ็ดเวียก
เพิ่นน่ะ เพิ่นมีอยู่ดอกอันนั้นน่ะ
หรือว่าเพิ่นมีจักรบ่
เพิ่นมีอันว่าปั๊มน้ำแบบว่าเสียบเอาอยู่ แต่ว่ามันน่ะบ่มีไฟฟ้าคาตัวนี้แหละ
ไฟฟ้าเลย
ตักเอาแล้วก็ว่านั่นก็รถเอารถแก่เอา เออ เนาะ คือว่าได้มันก็ใกล้ๆหนึ่งนี่เนาะ
มีท่อนั่น รถไถเพิ่นนี่ก็ได้
ต่อโฟมมาต่อเอา
เออ
ท่อแบบใด
อ๋อ ท่ออันดูดน้ำเด้ ท่อส่งน้ำของจักรดูดน้ำ
จักรส่งน้ำ
ท่อยาวมานี่จักเมตรได้บ่ มุง
30-40 แล้ว
มุง 50 เมตร อะไร 50 เมตรซะ
40
40 50
มันก็บ่ได้อันปานใดเนาะ ใกล้ๆ อยู่น้ำ
ใกล้ๆ คันว่าสิตักใส่รถคนก็พอดีกระเทินตูดมันนั่นแหละ มันนี่ไปคนอีก
เที่ยวเอาเนี่ย หาบเอาอะไรกะ ให้บ่สิงได้หาบเอามื้อนี้ เดี๋ยวมันก็ดีได้ ดีได้ใกล้ซำนี้นะ เออ เอาถัง เอาคู่นะตักเอา คู่ก็มีเด้ จักกะมันยากคือกันนะ จักกะมัน <laughs> บ่ได้อยู่กับหม่องเนาะ เอามีจักมีหยังมันก็ง่าย เดี๋ยวจะหาวิธีเบิ่ง แต่ทางอันเจ้าน้ำเพิ่นมา เพิ่นกะมีเครื่องอุปกรณ์เพิ่นนำหั้นนะ แบบรถขายน้ำขายหยังก็บ่นั่นบ่เนาะ คือว่าแล้วมันก็ยังบ่ได้ซื้อ ก็ตักเอาอยู่นี่แหละเนาะ ใกล้ๆ นึง <laughs> ให้บ่สิงออกกำลังกายเอาแหละมื้อนี้ เออ เอาคู่เอาตักใส่ถังเพิ่นเนาะ ก็ว่ามันเบิดแล้วก็ตักมา มันก็บ่ได้ไกลปานใดเด้ ตักปุ่มเอาปุ่มเอาโลดพี่น้องเอ้ย ได้อยู่หรือเปล่า สิงตักน้ำมื้อน่ะ
ได้อยู่
ได้อยู่เนาะ เพราะว่าคู่เฮาก็มี เอาตักน้ำก็มาใส่ถังเพิ่นไว้ บัดดูดมันยากเด้ มันบ่มีเครื่องมือนี่แหละ มันบ่มีเครื่องอันนี้สิเอามาดูด <laughs> มันก็ยากคือเก่า ตักเอาแหละ ตักมาโฮมใส่ถังไว้ เอาพี่น้องมาต่อกันอีกเนาะ ตัดภาพมาอีกบัดนี้โดดป้าโธ่ เกือบแล้วเลยพี่น้องเอ้ยทางสร้างเพิ่นก็ได้เนาะนี่อีกแผ่นหนึ่งพี่น้องเอ้ย แปะอีกแผ่นหนึ่งปุ๊บเนี่ยถือว่า โอเคเลยบาดนี้ โธ่งามอีหลีบาดนี้เนาะ เฮ็ดเอิ้นเทินอยู่พี่น้องเอ้ย เพราะว่ามุมนี้เรายังบ่ทันได้ใส่เป็นลมเนาะ <laughs> ใส่มุมนั้นแล้วก็ถือว่าโอเคบัดนี้พี่น้องเอ้ยแล้วก็เพิ่นสิใส่ทางเบื้องหลังต่อเนาะ ทางเบื้องหลัง ทางหลังนี่ทางนี้ทางหน้าพี่น้องเอ้ยทางหน้า ก็ใส่ขึ้นฮอดนี้แล้วก็ใส่ตัวนั้นอัดตัวนั้นต่ออีก ทางเจ้าของเรือนมันก็นั่งแยงอยู่พี่น้องเอ้ย ฟังหมอลำอ่อมๆอยู่นี่เนาะ โธ่คักกาว่าสิ่งนี้เนาะ ถ้าฟังวิทยุอ่อมๆอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> เตานี่ก็ พอฝนตกเจ้าอย่าให้มันถึกฝนได้อว่าสิ่งเด้อเตาเด้อ อย่ามัน ลุ ล้างพื้นก็ได้ล้างถ่านก็ได้ งามงามงาม แนมมามุมนี้ก็งามพี่น้องเอ้ย ก็เนาะ มุมนี้งามพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเรา ใส่เป็นลมมาแล้วมุมนี้เนาะ ใส่เป็นลมมาแล้ว คักคักคัก มืดฟ้ามืดฝนก็มาแล้วพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ ตัดภาพมาอีกวันนี้ทางสร้างเพิ่นก็ เกือบแล้วพี่น้องเอ้ย โต พอดีชุดแป้นเลยบ่ ได้ต่อบ่
มันกระเทินกระเทิงขยับลงมา
เพราะแผ่นหนึ่งชุดเลยบ่ชุดอยู่บ่หรือว่าได้ตัดบ่ บ่ได้ตัดเนาะ พอดีเลย เออ พอดีเลยพี่น้องแผ่นหนึ่งเนาะ
มัน
ดี
เป็นเรียงกัน ไป
โต
เป็นน้อยอยู่บนเดียวแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกแผ่นพี่น้องเอ้ย ประมาณหก เจ็ดแปดเก้า เก้าแผ่น เก้าแผ่นเกือบ10แผ่นนะเนาะ ประมาณเก้าแผ่น10แผ่นตั้งแต่ลุ่มพี่เนาะ โตคักอีหลีอันนี้เนาะว่าสิ <laughs> ຊຶບຊັບເຂົ້າໄປ ປຶບ โอ้
เออ ก็ส่ำเก่า
ฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ย สิแล้วก็เก็บท่อนไม้ไว้พี่น้องเอ้ย เก็บไม้ไว้พี่น้อง <laughs> ไม้ฮ้างเนาะ โอ้ ใกล้เข้าที่เข้าทางแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ แล้วเก็บไม้เข้าไปไว้ในพื้นตารางไว้พี่น้อง อย่ามันถืกฝน เอาสิ่งแล้วกันเนาะ โธ่ มืดแฮงอีหลีแล้วบาดนี้ งามงามงามพี่น้องเอ้ย ใส่ฝาแล้ว อันนี้ก็ <laughs> ช่างเพิ่นเอาไว้งอยเลยเนาะ แป้นนี่ เพราะมันยังบ่ตัดพี่น้องเอ้ย มันจั่งบ่ได้ห่างเนาะ เอาไว้งอยเลยเนาะ
อันนี้นะเจ้าบ่อยากตัด
เออ เอาไว้งอยเลยพี่น้องเอ้ย เอาไว้แล้วก็ได้ห่างไงเนาะ ปึ๊บ โอ้ย แป้นก็พอดีจั๊วะเลยนี่เนาะ แป้นนี่แบบบ่ได้ต่อได้หยังเลยพี่น้อง แบบเป๊ะเลย พอดีงามเป๊ะเลยพี่น้องเอ้ย อีกแผ่นหนึ่ง ฮอบแล้วพี่น้องเอ้ย ฮอบแล้ว ฮอบแล้ว มาอยู่ทางนี้ จวดจวดกันเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ คักหลาย คักหลาย เอา พี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับคลิปนี้ทางบ่าวแสนเองก็สิได้จบไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อเนาะ ถือว่าถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเป็นขั้นเป็นตอนเนาะ เป็นตอนเป็นตอนเป็นจังหวะไปพี่น้องเอ้ยเนาะ ขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกท่านทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ทางบ่าวแสนขอลาไปก่อนแล้วเนาะ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ